สำหรับใครที่ถนัดภาษาไทย เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาไทยกับเจ้าโปรเจคเตอร์ Gimbal 3S ตัวนี้กัน ใครที่เปิดมาใหม่แล้วภาษาเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ เราเข้าไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ ที่ setting ตรงนี้นะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ตรง language ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เลือกอันแรกนะครับ เนี่ยอยู่ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับ กดโอเคเข้าไปเลย มันจะมีภาษาให้เราเลือกนะครับ เนี่ยอย่างภาษาไทยเนี่ยเขาจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับ ให้เรากดเลือกภาษาไทยกดโอเคไปทีนึง นี่นะครับภาษาไทยก็จะมาเรียบร้อยส่วนแป้นพิมพ์จะแปลงเป็นภาษาไทยโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราออกไปดูกันนะครับว่าเป็นภาษาไทยหรือเปล่า นี่นะครับเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ นี่ตรงนี้เขาก็จะเขียนว่าการตั้งค่าเครือข่าย อันนี้ก็จะเอาไว้เชื่อม Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ก็บลูทูธตรงๆตัวเลย นอกนั้นก็จะเป็นตั้งค่าวันที่เวลาอื่นๆ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้า home กันนะครับ ที่หน้า home ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ร้านค้าแอปแอปของฉันอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตรงตัวเนาะ HDMI เอาไว้ต่ออุปกรณ์ภายนอก แล้วก็ USB ไว้เสียบแฟลชไดรฟ์ด้านหลัง แถมให้นิดนึงนะครับ เจ้าเครื่องรุ่นนี้เขาสามารถเคลียร์แรมได้นะครับ เราเลือกมาที่ตรงตัวแปลงเนี่ยนะครับ เวลาเราเครื่องเราช้าหรืออะไรเงี้ย เรากดไปทีนึงนะครับ เขาจะเคลียร์แรมระบบ Android ใหม่นะครับทำให้เครื่องเร็วขึ้น เป็นรูปไม้กายสิทธิ์อะไรเนี่ยนะครับเขาเอาไว้แต่งโทนภาพ background ด้านหลังนะครับเขาจะเปลี่ยน background ด้านหลังเป็นรูปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสั่งวันนี้นะครับ ผมจะมีม่านจอเพิ่มแสงตัวนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็รีโมทอยู่ในกล่องอุปกรณ์ครบเลยพร้อมใช้งานนะครับ เอาไปต่อ Wi-Fi เล่นได้เลย เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ที่ด้านล่างนะครับ สนใจตามไปกดดูรีวิวที่หน้าเพจก็ได้นะครับ